สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หนูจะมาวาดเอ่ม ตัว พี่โยชินะคะ ก่อนอื่นวาดแล้วนะคะ อ่าถ้ากล้องไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะคะ อืมนี่ทรงผมค่ะ <laughs> แล้วก็มีผมอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ไหว ไม่สวยเท่าไหร่เลย โอ้ย จับกล้องไปด้วย แล้วก็โค้งใบหน้า ตัวการ์ตูนนี่แหละสัตว์ประหลาด โอ้ย มือบัง แล้วก็จมูก โอ้ย ถือกล้องหนัก แล้วก็ ก็ มีไม่มีเสียงพัดลมเพราะว่าอยู่ห่างจากพัดลมมากเลยค่ะ <laughs> ร้อนชิบหายเลย โอ้ยถือกล้องไปเซไหม เซมาเลย ไป ต่อไปจะลงสีแต่ถือไม่ไหวแล้ว สือบัง ก็คอ นี่ก็เป็นคอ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 ไม่ใช่เป็นหัว แล้วก็พี่โยชิเขาทำงาน <laughs> ฝ่ายนะเฟดดี้ ก็วาดไป ไม่ได้วาดทรงเขาหรอกวาดอัพทำไมไม่รู้ อยากไม่มีอะไรทำ โอ้ย ถือยากอย่าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนังสือเอียง ขอโทษนะคะ เฮ้ยร้อน ต้องรีบวาดหน่อย เฮ้ยเทนลบก่อน ออกดิวะ เดี๋ยวสักครู่ ต่อไปก็เสื้อนะคะ ไม่ค่อยได้พูดมากหรอกค่ะ ช่วงดึก แล้วก็ ผม คิดคิด เฮ้ยร้อน โอ๊ยไม่เท่ากันเลย ก็ เฮ้ย โอ้ยเสร็จแล้วก็ โอ้ยยิ่งระบายสียิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เสร็จแล้วค่ะ นี่ <laughs> ลงสียิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย